กับสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับสองบ่าวฮัดอีกคือเก่านะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวฮัดสิพาทุกคนเนาะไป หาปลาอีกพี่น้องเอ้ย ว่า เราสิหาปลากินสามัคคีกันอีกครั้ง ก็คือบอนเก่าบอนเดิมนี่แหละบอนที่เราเคยไปหาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสิเป็นจังใดก็ฝาก ติดตามเนาะไปยาวๆแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ต่อไปของบ่าวฮัดเนาะ อ่ะเอาสิพาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือวังที่ว่า เราจะไปหาปลาเด้อ โอ้ย เย็นแท้ น้ำมันนี่ เฮ้ยอเล็กเย้ย
พูดในกระไรกี้พูดเลยเนี่ย
โอ้ยน้ำมันนี่คือเย็นแท้
เออพี่น้องพี่น้องเบิ่งเด้อ
เฮ้อ นี่ได้
ไปหาปลามื้อนี้
ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
ไปจับคูนี่ โอ้คือว่าได้ปลาน้อยบ่แม่นปลาใหญ่เนาะ
ตอนนี้เรากำลังใส่มองเด้อทุกคน อ่ะ ใส่มองคือเก่าพี่น้อง แล้วก็มีทีม นักดำน้ำมาพร้อมมื้อนี้นะ วัดละ วัดอ่ะ
วัดโอ้วัดสิบปลาย
วัดสิบปลายล่ะ
อืมนายเออเม็ดพันเลยนาย
โอ้ เป็นตะเย็นขนาดน้ำอันนี้นะ
Ya tu saya kena ni.
บ่บ่ได้ลงบ่ลงนี่เนาะปีกที่ละตะบุญลงมาปีนี่
Dan biar. Ini biar ni puan.
ปลาเล็กกันบ่ปลาเล็กกัน
เออผมมันอ่ะป้านี่มันจะ เพื่อนในกะเดียว
<laughs>
ครุงครุงเติบ
เอ๊ะการเอากูเรียกเริ่มตะกี้การน่ะ
นายเย่มันตกในโอ้ยล่ะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สุดยอดสุดยอดคู่เอ๊ะไงสรงตะกี้ชลุกละ
Jun ki gini
อ่าเบิดละเบิดละ
มาโอ้กะนี่
Wah, parah pian tu. Ini
อันกำลังโอ้ยบึ้ง ก้อยปิ้งเกยบ่มา
ini mah hem sengam ni siapa muai ke lah.
เมื่อ
Ulang kak.
ปรา กา
Nak nung ka.
เออมองที่นี่เราพูด
Tu percaya telok kaki ni.
โอ้ยจะเกิดโหโหยเลือกขี้ก็อาเเริ่มกิน
Kira. นี่
ปาโทษเอาน่ะ
อากาศเนาะ
Iya. Iya.
โอ้เดี๋ยวคือวันลุงเงียร์มึงกาจะละ
Memang te muka lah biar rum.
อาจารย์ลามันในการน่ะ
Ini
โอ้ยอะไรเรียกน่ะ
โอ้นั่นมันก็เลยโห
มาเออเรียง
แบบม่วงทุกนั่น
ki entah rum ki.
กาวของเรา
โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
โอ้
ลืมมองนี่แกลองพูดละแล้วนะ
นี่เป็นกระโดดนี่แน่แก้ว
สิเอาเต็มคู่นี่เลยมันนี่นะ
เออเฮ้ยจะบ่
แต่เงินเขารู้เลย
เอออย่าสุดรถมันเป็นเป็นจ่าเชิญเทียบมั้ง
ไม่นี่แต่ก้อยเอาเพื่อน
ไอ้ครับพวกกะ
แต่ก้อยตรงนี้
โอ้ยวัดมองแล้วเพื่อนไอ้เนี่ยกูยุลยุลนี่เนาะ
นี่
ไม่พูด
โอ้ยสองโตนี่วัดม่วงวัดม่วง
ปวดดามองแน่ปวดดามองแน่ใน
มองมันมอง
เย่
แก้ว
สวนเมปุรเตียงเด้
เกี่ยว เกี่ยวทาง
เอากูจะไกวัดมองเลยละเริ่มนี่นะ
ดาเรื่องไงเรื่องนี้ดาไปเริ่มนะเฮียลงเปิดเกินเม็ดเออรูปกายลงนี่เกินเนาะอ่ะเปียมปัง
โอ้ปลาถึกมองแล้ว
มีลองกุดเป็ดตะกี้มีลองมันอุบรนะ จุดเรื่องนะโอ้ไก่ตัวเฮ้ย
นี่กูลงบ่อลงกี่น้องไง
เป็ดเป็ดจ่าเบยจะมือปิงกันเถอะอู้จะมือจะไรอ่ะ
นี่นี่เมื่อเสือเมื่อกูจับประมุดนอนได้กันนี่
งอไอ้ งอไอ้ฉลามอีกว่ะ
แม่
โหอยู่ระม่วงนี่สาม
กะ
คู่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 
เนี่ย
เรื่องยองโว้ยมีใช่ลีเกียวน่ะ
โอ้ได้ปลามอม
กูเยอะมากกว่าไปอ่ะตะกี้เนาะไปตั้งเรียนลุย
ยังไม่เกินลุยกันเลย
โอ้โห โอ้ย
เอ้ย
ปลามอมปลาแซ่บๆ
โหแกกระตุกลองโหแล้วนะ
เนี่ยไปกระตุกลูก อ่ะลามากนะ
โหนี่ประกันกี่เหรอ
ระไร
เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าใส่มองเถื่อหนึ่งเขาได้จักตัวบนนี้นะ
นี่นี่นี่เฮ้ย
ได้ไล่บ่ได้ไล่บ่
มามามา
ได้ไล่ได้ไล่มาแม่
เดี๋ยวลาอยู่สี่ห้าตัว
โอ้ถึกแต่สี่ห้าตัวนึง
สอบมันใช่ไหม
พุ่นคู่อยู่ถึงพุ่น
บอเล็กเล็ก คู่คู่
ได้ไล่อยู่
Bagi ngena ping.
ใช่มันเป็น
ดอกปิ้งเขาก็ตะเรวัดปิ้งตะเรวัดโอ้
ได้แต่ปลามอมเลยทุกคน อันนี้ปลาจาดอันนี้นะ
นกขัดเลียนนางย
แม่นวะติด
ปะปาก
ตะเริ่ม
ปลาจาด
กระโดดกระโดดกระโดด
อาจารย์ จากลุย
อ่ะโอ้หากลับมาเมื่อกี้นี่ได้ลายแล้วทุกคน สุดยอดสุดยอด ทีมดำดำน้ำเขา
ทีม
อย่างนั้นไม่กระจัดนะ
ทีมนักบก
ปลาจาดเด้ออันนี้มันต่างกับ ปลามอมเมื่อกี้ ปลากระมอมน้ำปลาน้ำสันเทียบเยอะ
เบิ่งปลาม่วงหัวมันจะมันม่อนหน่อยนึงนะ
ต่างกัน สีก็ต่างกัน
บอกเอ้ย เราเริ่มนี่เรามองเอ้ย
ลองนับปลาเลียน
รวยไม่รวยรวยนี่เออรวย
มา โอ้ ปลาสดๆใหม่ๆ เต้นแดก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 อยู่
โอ้พอดีแล้วปลา
หมดแล้ว
ไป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  ไปหาบนไม้อีก ใส่มองใส่มอง ให้ได้จำมาเหรอ ได้ได้ได้ โอ้ ปลาล้วนๆ นี่ก็ปลาคือกันเด้อนี่นะ
อมรา
อุ้ย เดี๋ยว โอ้มันมัน ลายอะไรได้นี่ ฮอตโลแล้วจัก
โอ้ยโยโยโย
ตอนนี้เรากำลังดังไฟเนาะเพราะว่า
เออที่ตรง
หนักหนักนำเราก็ค่อนข้างหนาว ลายแล้วเดี๋ยวนี้นะ จังน้อยเขาสิบุมีแหงดำปลา โอ้สุดยอดสุดยอดบ่งามเฮ็ดนะ
อย่าได้เลยอี
อันมา ปลาปลามอม ใหญ่ๆเลยนี่
ตัวทก
ตัวเทิกเหรอ เอ้ยเอ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงเลยยิงเลย
ได้บ่ได้บ่โอ้ ได้แล้วได้แล้ว โอ้ ได้อีกตัวหนึ่งนะ โอ้เป็นสองตัวสามตัวเมื่อกี้นี่เขาจะเอากลับไปพุ่นเบิด เอาเอากำลังสิยิงอีกแล้ว งามงามนายเริ่มนายจ้านะ
นี่จะเกลือไปดีจ้ะเอ้ยวินมาจับรับใน
แบกการสกดรุงที่กัน โอ้โห
โอ้โห มือมันดอก นี่น้องซอยจะมีเลยรับได้รับกล้วยไอ้ยาการอะไร น่าจะเกิดตั้ง แค่นั้นเลยจะเกินห้ามคุณเรื่องชอบมุกมือชอบมือกะ งับครับ
ได้บ่ได้บ่
โอ้เว้ย โอ้ขันยัก
เออขัดยัก
เฮ้ย
โอ้
มันต้องให้เนี่ย
เราเนี่ยเด่นในคันบิกรวมมวยกะ
ไอ้เราเจกำลังซ้ำมันตึกเนี่ยคุยกันเลย
โอ้ยมึงงาม มึงงาม มึงงามโอ้ยยังสู้จ้าน่ะ
ก็ค่อนข้างยังหนาวหลายเพราะว่ามันหากับสิบโมงเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยามหนาวแน่มันก็เลยยังหนาวคันสิบสองโมงหนึ่งโมงนี่ก็บ่หนาวปานใดแต่อันนี้ก็ยังเช้าอยู่เนาะ
โอ้ย
โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วตัวเทิกวะตัวเทิกวะ
ว้ายกันตรำล่ะ
มันตัดเคลื่อนลงเบอร์โลดกะนะ
อลี
นี่เบิร์ความมากโตเกไอออร์เจออร์กอนยอหอมเนี่ยสอกกะเกไอ้แกนแกนจะมางัดอ่ะ
โอ้ยวันนักโอ้ยกระดักเฮ้ย
งามเบิดล่ะโอ้ได้อีกตัวหนึ่งแล้วมากอ่ะโอ้กระดักโอเค
เอ้ย
คูนิดสู้นี่คูนะ
น้องเด้
จะเมื่อเบิ้ลมากอะลองบ่
เบอร์อ่าการกุดเรื่องนะนะ
กะ
ตัว
กะมอม
ไม่ได้ลองรนาบ้องนี่มีปันดุระเกินนี่มันสาตึกนักแหละ
เดร์เดร์
มักละเหรอมักละมักละ
ที่เขาทอกนะบ่เท่า
โอ้มันมากละเนี่ย
เรื่องสดเรื่องสด
เพื่อนนี่แหละเพื่อนกูตู้กูตู้
งามนับ
อืมทำไมใส่ได้รวมเลย
เอาโอเครวมหมดนะ
มายกอีสุนตรังอาจจะสอกกะโอ้เรามีเท่ารุ่น